เด้อจ้า ถึงป่าที่เคยเก็บแล้วเด้อ แล้วก็ป่านี้จะดูสะอาดหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีแต่เห็ดสีแบบ สีมืดๆ อย่างเงี้ย เออ ดอกแรกแหกหมานนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ ดอกแรกสวยมากเลยจ้ะ เราไปดูกันต่อเด้อจ้ะ ดูสีเห็ดเด้อจ้ะ สีเห็ด มองเห็นไหมคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ตรงนั้นค่ะ สีแบบ โอ้ย ดอกกำลังงามๆ เลย อันนี้ดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ย มีลูกเล็กด้วย สาม สามอันเล็ก แล้วก็อันนี้สีสวยมากเลยค่ะ กำลังน่ารักเลย เนี่ย หาคนเดียวเลยนะวันนี้ มาลุ้นกันอีกจ้า น่าจะมีอีกนะ แต่ว่ามองยากหน่อยหนึ่ง สีเหมือนดินเลยอะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ โอ้ย เจออีกแล้วด้วยจ้ะทุกคน เจอ เจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนั้นนะคะนะ ห้า โอ้ย เก็บคนเดียวมันนะ หก หก หกแล้ว รออีกเด้อจ้ะ โอ้ย ป๊าด ดู ดู ทุกคนดู อันนี้เป็นครอบครัวเลย โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ละ ตรงนี้อีกหนึ่ง โอ้ย กำลังตรงนี้ ตรงนี้เลยจ้ะ นี่ อีกหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกก่อนนะ เผื่อมี สีมองยากเลยสิ นี่ ต้องรีบเก็บนะทุกคน เพราะว่ามันใกล้ถนน ใกล้ทางเดินมาก ถ้าเผื่อมีคนมาเจอนี่จะรู้ว่ามีเห็ดตรงนี้นะ มันใกล้ทางมาก ต้องรีบเก็บ เดี๋ยวค่อยไปตัดขายอีกทีนึง โอ้ย เก็บอยู่คนเดียวเด้อมื้อนี้ ไม่ได้มาตั้งแต่วันนู้นที่ออกลูกเล็กๆนะคะ เออ มาดูวันนี้ โอ้ย โอ้ย เดิน เจอ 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 หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ โอ้ย ดอกสีมันมองยากจังเลย โอ้ หนึ่ง กดลงไปก่อนนะจ๊ะ สอง มาลุ้นกัน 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 ป่านี้มีแค่เราคนเดียว สาม สี่ โอ้ย เออ อันนี้ก็ทางเดิน ก็หา ว่า ดู ใกล้ๆทางทั้งนั้นเลย คือจะหาแต่ใกล้ๆทาง ไม่ได้ไปไหนไกลเลยเนี่ย โอ้ย งาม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  เก็บคนเดียวมันคนเดียวม่วนคนเดียวเด้อ วันนี้ หลังจากที่ไม่ได้มา 3-4 วัน เก็บทีละดอกสองดอก อันนี้สองดอกติดกันเลย งามงาม เห็ดมีแต่รุ่นนี้เลย มีแต่งามๆเลย ไม่มีแก่เลยวันเนี้ย โอ้ย เต็มเป้แล้ว น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ น่าจะ เดี๋ยวเดินดูอีกนิดนึงแล้วก็พอละ โอเค เดี๋ยวดูอีกนิดนึงจ้ะ มองไปเห็นอีกแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ขึ้นมาอย่างเงี้ย มองขึ้นมาจะมองเห็นง่ายมาก โอ้ สวยงามเลย งามงามงาม เดี๋ยวดูอีกสักนิดจะไปแล้วนะคะ มันจะค่ำแล้ว โอเคค่ะ เดินไปเดินมาก็เจออีกแล้วเด้อ โอ้ย กำลังงามเลย โอ้ย ดอกนี่มางามแท้ โอ้ย เจออีกแล้ว ป๊าด กำลังขนาดนี้เลยเห็ดนะเนาะ งามจริงๆเลย แต่ว่าก็หนักแล้วด้วยนี่ <laughs> เดินกลับนะคะ ก็เจอเรื่อยๆเลยเนี่ย ค่ะ ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอ โอ้ย จะได้กลับง่ายบ่นี่ ค่ำแล้วนี่ เจออีกแล้ว งามเลย โอ้ย งาม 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 อ่ะ เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน สงสัยต้องได้มาอีกวันหลังแน่เลย เจอเรื่อยๆเลย งาม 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 โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเห็ดเยอะๆมากๆเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ